อ้าวสวัสดีครับ ท่านผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้เราจะพาไปแนะนำในสวน ต้นไทรประดับนะฮะ ก็จะเป็นสวนอยู่ในแถวบางเลน ก็อีกเจ้าหนึ่งก็เป็นเจ้าของเองแหละเขาก็มีของเขาเอง นะ ส่วนไอ้เรื่องไทรเนี่ยเดี๋ยวผมจะซักถามนี่คือเจ้าของร้าน เจ้าของสวนเขา เนี่ยอยู่ที่บางเลนเขามีไอ้ต้นไทร ลาย อะไรผมก็สนใจอ่ะอยากจะแวะมาก็เผอิญมาแวะรถเข้ามาเนี่ยมาก็มาเจอ ก็ลองดูก็ลองขอเขาสัมภาษณ์ ลองให้เสนอเพราะว่าเศรษฐกิจตอนนี้ก็ ทุกคนก็ต้องใช้ไอ้สิ่งแปลกใหม่นั่นแหละนะ มีการใช้ไอ้มีเดีย กระจายให้คนรู้ว่าที่นี่มันมีนะไม่ต้องไปไกลประหยัด น้ำมันแล้วก็เวลาแล้วก็ ทุกสิ่งทุกอย่างอ่ะลองมาเจอกัน อ้าวขอแนะนำหน่อยสิครับว่า สวนของคุณอยู่ที่ไหน
อยู่บางปลาค่ะ บางปลามาทางวัดบางปลานะคะมา
อ๋ออยู่บางปลานี่เอง มันก็ไม่ได้ไกลนะมาจากที่ พุทธมณฑลนะ
ค่ะ
มันก็ดีเหมือนกันมันใกล้ดี
มาจากตรงนี้ก็ได้ค่ะ
ไหน มีไซอะไรมั่งนะไหนช่วยแนะนำให้ฟังหน่อย
มีเกาหลีลายนะคะเกาหลีลาย
เกาหลีลายมันเป็นยังไงเนี่ย
เรามันเป็นใบแหลมอะค่ะเกาหลีลาย
อ๋อแล้ว อันนี้นี่เขานิยมประดับกันที่ไหนล่ะ
ค่ะตามแบบว่าการบ้านเรือนก็ได้นะคะ หรือว่าไปจัดสวนหรือไปจัดสวนกันก็ได้
แล้วอันนี้ราคาเท่าไหร่ล่ะเนี่ย
ค่ะ อันนี้อยู่ที่2 เมตรนะคะ2 เมตรอยู่ที่ 100 กว่าบาทนะคะ
ต้น2 เมตรนะ 100 กว่าบาทเองเหรอ
ค่ะ
แล้วอันนี้ แวะมาเนี่ยมาซื้อเนี่ยเอาไปได้เลยนะ
ได้เลยค่ะ
มีพร้อมเลยนะ
มีพร้อมค่ะพร้อมที่จะยกค่ะมีทั้งเกาหลีลาย2
แล้ว
เมตรและก็ 3 เมตรค่ะ
ไหนเนี่ยพาไปรอบๆหน่อย ไหนอันไหน3 เมตรล่ะ
3 เมตรอยู่ทางนู้นละค่ะ
ไหนเนี่ยพาไป และอันนี้ถ้าสมมติว่าถ้าทำหมายถึงว่าถ้าลงไม่เป็นเนี่ยจะมีผู้ช่วยไหมเนี่ย
ค่ะมีค่ะเรามีคนผู้ช่วยเรามี
จะมี คำแนะนำให้ฟังด้วยใช่ไหม
ค่ะ ว่าเราก็ไปเอามาจากสวนจากไร่ว่าเราไปยกกันมาเองแล้วเราก็มาอัดปุ๋ยกันเองอะค่ะ
อ๋อทำแบบชาวบ้านนะ
ค่ะช่วยกันไปล้อมไปขุดมาแล้วก็มาอัดปุ๋ย
แล้วอันนี้มีส่ง
อันนี้อยู่ที่ 3 เมตรนะคะ
โอ้3 เมตรนะ
ค่ะ
3 เมตรนี่ราคาเท่าไหร่ล่ะ
อยู่ที่200นิดเดียวค่ะ
โอ้200นิดเดียวต้อง3 เมตรนะ
ค่ะ ค่ะ เดียว
เออดีโอ้โหเขียวเขียวเออสวยจัง
เพราะเรามาตั้งเราต้องใส่ปุ๋ยใส่อะไรด้วยนะคะเนี่ย
อ๋อ
รดน้ำใส่ปุ๋ยเพื่อให้ใบมันเขียวสวย
อ๋ออย่างนั้นนะ
ค่ะ
ผมอีก
ค่ะใช่ค่ะ
รดน้ำนี่กี่วันแล้วเนี่ย
โอ้โหหนูก็เฝ้ารดจนกว่าจะติดนะคะติดแล้วก็ต้องรดให้เขียว
เหรอ
เราต้องการของสวยเราก็เลยรดน้ำเยอะๆหน่อย
เออ
ค่ะ
เออเข้าท่าดี
ส่วนเราก็มีอินโดมีอะไรมีพร้อมค่ะ
ไหนไส้ไอ้ไหนอะไรนะอะไร
อินโดค่ะไทยอินโด
ไส้อินโดนี่มันเป็นไงอ่ะ
มันเป็นใบกลมค่ะมีสูงถึง3
เออ
เมตรเลยค่ะ
เออไหนไหนเนี่ยพาไปดูที่เออดูให้รอบๆไหนไหนมาแล้วอ่ะ
ค่ะ ตอนนี้เพราะว่าเรา อินโดของเราเรายกไปแล้วค่ะแล้วนี่เราเดี๋ยวล็อตหน้าเราจะขึ้นมาใหม่ค่ะ
อ๋อมี
กำลังจะขึ้นมันเป็นใบกลมอะค่ะ
อ๋อนี่ใบ
ค่ะอันนี้คืออินโด
อ๋อ อืม
เพราะตอนนี้กำลังจะเอาขึ้นมานะคะ
ลักษณะ นะ
ค่ะ3 เมตรถึง3 เมตรกว่าเลยนะคะเนี่ย
ราคา
ที่200 กว่าบาทค่ะ
200 กว่าบาท
ค่ะ
โอ้โหสูงใหญ่เนี่ย
ค่ะ มาที่นี่ไม่แพงหรอกค่ะ
แล้ว เออเพราะอันนี้นี่ส่งบางใหญ่กับ คลอง15ด้วยป่ะเนี่ย
ส่งค่ะ
เหรอแล้วคลอง15เนี่ยมันจะราคาเท่าไหร่ถ้าลักษณะสูงอย่างเงี้ย
ทั้ง สูงอย่างนี้เขาต้องมีถึง300 กว่าค่ะ
โอ้300 กว่านิดเอง
ประมาณ 300 กว่าบาทค่ะ
โอ้โหอันนี้เขาเรียกว่าสวนไทร
ค่ะ
สวนไทรราคาถูกนะ
ราคาส่งด้วยล่ะค่ะ
แล้วก็มีพร้อมไม่อั้น
มีพร้อมค่ะ
เออพร้อมเบ็ดเสร็จ
เรามีของพร้อมค่ะ
โอ้เยี่ยมเลย
เราจะมีถึง1.50 เมตรเราก็มี
หลายขนาด
สองหลายไซส์คนละราคากันนะคะ
อ๋อแล้ว
เมตร 50 2 เมตรถึง3 เมตรอะค่ะ
อืม
เยอะ
เออ
นี่ที่เราตั้งเรียงนี่ก็สวยพร้อมขายหมดแล้วค่ะ
เออ เข้าท่าดี เออ การเดินทางนี่มันสะดวกไหมเนี่ย
การเดินทางเหรอคะ ก็โอเคค่ะมาถึงนี้การเดินทางสะดวกมากค่ะแล้วมาถึงติดถนนอยู่อย่างนี้สบายค่ะ
ไปบางใหญ่ก็ไม่กี่โลใช่ไหมไอผมก็แวะมาเนี่ยก็แวะเข้ามาดูนะเออมันเป็นไงแทนที่ว่าเราจะไปไอ้คลอง10มันก็ไกลไกล
ใช่ ค่ะ
ผมอยู่กรุงเทพจะไปคลอง15เนี่ยบางทีก็หลง
จ้ามา
เออวัดลำพญาเนี่ยแล้วมาเนี่ยก็แวะเออมันง่ายดีมันแป๊บเดียวเองผมก็ซื้อไซเนี่ยไป ไปลงรั้วเนี่ยประมาณ20ต้นเนี่ยได้คำอนุเคราะห์จากเขาเนี่ยแหละ
ค่ะ
อ๋อขายราคาถูกจริงก็โอเค ผมจะได้ไม่ต้องไปไกลประหยัดน้ำมันด้วย
จ้า ค่ะประหยัดกันเยอะค่ะ
นะ
ค่ะมาและถูกและสะดวกสบายค่ะ มาถึงพร้อมยกก็โอเคค่ะ
โอเค แล้วไงเดี๋ยวผมจะลง YouTube ให้นะ
ได้ขอขอบคุณ
แล้วให้ผู้ชมเขาตัดสินใจเอาว่าเขาจะยังไงว่าคิดจะไปคลอง15ดีหรือว่าจะมาที่ บางปลาบางเลนเรา
จ้า
ดูที่ว่ามั
เรามีไม้เยอะพร้อมที่จะส่งได้ค่ะ
นจะไอ้นั่นยังไง
ค่ะ
แล้วละแวกแถวนี้แล้วคุณมีต้นอะไรมีกล้วย
อีกเนี่ย ค่ะมีบัวหนูก็มีขายค่ะ
บัวก็มี
ค่ะ
เห็นเนี่ยเห็นมีกล้วยหอมไต้หวันด้วยนะขายน่ะ
ค่ะกล้วยหอมเราก็มี
ดี
กล้วยหอมเราก็มีบัวเราก็มีหลายๆอย่างนะคะ
แล้ว แล้วเห็นมีไผ่ด้วยใช่ไหมน่ะ
ใช่ค่ะ
เฮ้ย
ค่ะ
มีพร้อมเสร็จเลยสำหรับประดับ
ใช่ค่ะพร้อมแล้วติดแล้วก็ไปปลูกจะไปอะไรได้เลยค่ะ
บ้าน ละ อันนี้ก็ลดหลั่นได้ด้วย
ได้ค่ะลด
ต่อรองได้
ได้ค่ะต่อรองกันได้
มาเนี่ยเรียกว่าไม่ผิดหวังเรียกว่าไม่กลับไปมือก็คงจะได้แบบราคาที่ถูกกว่า 15กับคลอง15กับไอ้บางใหญ่นะ
ไม่ผิดหวังค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดูเข้าท่าดี ยังไงเดี๋ยวผมจะแวะละกันเพราะว่าตอนนี้ผมได้20ต้นโอเคละ แล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะส่ง กระจายข่าวให้ผู้ชมเขา ตัดสินใจเอาแล้วก็ดูใน YouTube แล้วก็ติดต่อไปทางโทรศัพท์ที่มีอยู่
ค่ะ
บนไตเติ้ลอยู่ก็แล้วแต่ ท่านผู้ชมก็แล้วกันนะฮะ
ค่ะของเรามีเยอะบ้างค่ะ
แล้วเดี๋ยวมีตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะบุกไปในไร่เลย
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ว่า เขายินดีเลยเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ
เขาก็ใจดีนะ
จะสอนเขา
เดี๋ยววิธีการ อะไร
ปลูกไทรล้อมไทรอะไรค่ะ
ปลูกทรายล้อมทรายเห็นไหมเขาก็ไม่ปิดบังแต่ว่าถ้าเป็นร้านอื่นเนี่ยเขาก็
การทำปุ๋ยมันจะได้เป็นต้นไม้
บอกนะเขามันก็
ปิดบังถามแล้วเขาก็หงุดหงิดเขาอีก นี่ก็ดีใจดีโอเคแล้วไงก็เรา พบกัน ตอนต่อไปก็แล้วกัน
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะบุกไปในสวนเลย
ค่ะ
นะแล้ว ขอ ก็ลากันตรงนี้แล้วกันเดี๋ยวผมจะกลับบ้านแล้วเพราะว่าฝนมันเริ่มจะมาแล้วเห็นแดดดีเนี่ยเดี๋ยวโอเคเดี๋ยว
จะมาละ
ค่ะ
เจอกันใหม่แล้วกันนะจ๊ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
โอเค